โดรนทหารบินไปเจอชาย3คน สลบอยู่ในวงล้อมของกล้อง6ตัว ท่ามกลางซากศพทหารเขมร เข้าใจทันทีว่าเขาไปถ่ายวิญญาณทหารเขมรแล้วก็โดนผีเล่นงานเขาให้ ทหารรีบไปเอาตัวออกมาจากดินแดนเขมรทันที ถ้าขืนชักช้าทหารเขมรมาเอาตัวไปขึ้นศาลเขมรจะกลายเป็นกรณีพิพาทระหว่างประเทศความเสียหายฝั่งไทยนี่จินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเป็นข่าวประจานความไร้ประสิทธิภาพของทหารไทยไปไกลถึงประเทศใดในโลกเพราะไม่สามารถรักษาชายแดนได้เลย เขามาฟื้นในห้องคนป่วยโรงพยาบาล ตรงหน้ามีนางพยาบาล คำถามแรกไม่เข้าท่าเป็นอย่างยิ่งถามออกไป กล้องโซนี่ถ่ายติดอะไรบ้าง เสียงถามของเขาพาเอาประตูเปิดออกนางพยาบาลอีกคนยื่นหน้าเข้ามาดูพร้อมจ้องสายตาเขา คุณไปก่อคดีพิพาทระหว่างประเทศคุณควรให้หมอตรวจแล้วให้หมอตัดสินใจดีกว่า เขาไม่รับรู้แล้วเขาบิดตัวงอเจ็บปวดข้างหลังโรคเจ็บหลังประจำปีกลับมาอีกแล้วคราวนี้เจ็บโคตรโคตรเลย เจ็บตรงตำแหน่งเดิมเหมือนทุกครั้งตรงตำแหน่งกล้ามเนื้อฉีกขาด มันฉีกขาดอีกแล้ว หัวเจ็บขึ้นมาตรงข้างขวาไมเกรนก็กลับไปอีกแต่หูยังรับรู้ว่ามีเสียง
อื้ออึง
อยู่หน้าห้องขณะนางพยาบาลสำรวจตำแหน่งที่เจ็บตรงหลังนิ้วนางพยาบาลจิ้มลงไปถูกจุดเขาชักดิ้นชักงอใกล้ว่าจะตกเตียงหมอเข้ามาเห็นอาการเขาประตูก่อนจะงับปิดเห็นแล้วสองคนใกล้ตัวที่เขาต้องให้ปากคำ หมอไม่กล้าจิ้มตรงตำแหน่งเจ็บโคตรถาม นี่โรคประจำตัวคุณหรือเปล่า มันมาทุกปีปีละ3 ครั้งแต่ครั้งนี้มันเจ็บโคตรเลย ตอนแย่สุดหมอฉีดยาอะไรเฟนตานิล หมอตาโตเขาเข้าใจความตกใจของหมอดีต้องขยายความให้เราเข้าใจตรงกัน เฟนตานิลที่เป็นข่าวดังยาทำให้คนเป็นซอมบี้ในสหรัฐนั่นแหละ ผมฉีดมาหลายเข็มก่อนมันจะเป็นข่าว เฟนตานิลทำให้หมอตัดสินใจยากแล้วเขาก็ไม่สามารถรับรู้ได้อีกเขาชักดิ้นชักงออยู่บนเตียงนรกมีตัวตนอยู่ตั้งสองบนร่างทั้งกลางหลังทั้งหัวฝั่งขวาถ้าตายซะได้ก็คงจะดีแต่เขาก็รอดมาได้ด้วยเฟนตานิลไฮโดรคลอไรด์ 0.3% 30 บาทรักษาทุกโรคไม่ยอมจ่ายค่ายาตัวนี้ต้องควักจ่ายเงินซื้อเอง 1,800 บาทเขาขอนางพยาบาลกำกล่องใส่ยาไว้กับมือเหมือนกับทุกครั้งที่จ่ายเงินไป 1,800 บาท ต้องผ่าน1 ชั่วโมงไปก่อนแล้วความเจ็บปวดจะหายเป็นปลิดทิ้งในความเคลิ้มเคลิ้มแซงทำเป็นว่าไม่เคยเจ็บปวดเลยก็ได้เขาก่อกรณีพิพาทระหว่างประเทศถ้าจะให้ฉลาดควรหาทนายมาอยู่ข้างตัวแต่นั่นคนรวยทำกันคนที่เชื่อหนังที่ดูมากเกินไปเขามีประสบการณ์ปวดหัวอย่างมากมาแล้วถ้าไมเกรนขึ้นก็คว้ากระดาษมาเขียนอะไรรีบเปลื่อยลงไปเป็นการหารพลังสมองมาจากความหมกมุ่นปวดหัว อาการพล่ามากมากเพราะปวดหัวมีผลกับหมอ คุณก็มีความรู้ดีนี่ งั้นผมปล่อยให้คุณพูดแล้วนางพยาบาลจดเอาก็แล้วกัน คุณรู้ไปหมดว่า1 ชั่วโมงยาถึงจะออกฤทธิ์ คุณถึงจะเหยียดหลังได้ หลังงองออย่างนี้ คุณใช้แค่ปากเท่านั้นพอแล้ว นางพยาบาลง่างอใส่เขา หมอหัวเราะเล็กๆ ให้นางพยาบาล <laughs> คำนินทาลอยลมมาว่า เธออยากเป็นนักเขียน เธอให้เขาเล่าเรื่องผีที่เล่นงานเขาสิ เธอจะได้ส่งเรื่องไปออกรายการช็อตเวฟหลังเที่ยงอย่างที่ทำเป็นประจำ เขายังเจ็บโคตร แต่ยังมีเสียง ไม่เอาละผี พอแล้ว เขาเห็นแต่ภาพพร่ามัว โดนน้ำตากลบตา ในความเจ็บโคตรโคตรเสียงหมอยังชัดเจน รู้จักการรักษาแบบโฮมิโอพาธีใช่ไหม หนามยอกเอาหนามบ่ง ครั้งแรกมันเจ็บปวดโคตรอยู่แล้ว แต่ภูมิต้านทานก็สร้างขึ้นมา ร่างกายต้องสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วร่างกายจะไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดแบบนั้นอีก หมอออกไปแล้วไม่ยอมเสียเวลาไป1 ชั่วโมง รอให้ยาออกฤทธิ์เขายังเจ็บปวดนอนตัวงอ แต่จะทำยังไงได้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ความเจ็บปวดทั้งหลังทั้งหัว ต้องพล่ามออกไปดึงสติสักแค่เล็กน้อยไปจากความเจ็บปวด นางพยาบาลง่างอตรงโต๊ะเขียนหนังสือ ลากมาจอดติดข้างเตียง เป็นธรรมดาที่ห้องคนป่วยมักจะมีกระดาษปากกาติดห้องอยู่แล้ว เขาเค้นสมองไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะความเจ็บปวดถาถมนรกแตกทำได้แค่ระลึกความทรงจำตั้งแต่หยิบกล้องโซนี่ กล้องโซนี่แพงโคตร เกินกว่าจะซื้อมาใช้งานรับจ้างถ่าย เขาตั้งค่าต่างๆ ในเมนูหน้าจอ ผลลัพธ์ไม่ได้สีสันดั่งใจ ถ้านี้เป็นวิชา Intro to Photo ต้องปรับให้ตก แต่จะทำยังไงได้ มีดวงจันทร์ข้างแรม เป็นแหล่งกำเนิดแสงเพียงแหล่งเดียว
แล้วกล้องโซนี่ก็หยุดทำงาน ร่างเขาลอยขึ้น คอถูกเค้นให้ตาย หายใจไม่ได้ หนังหน้าถูกถลก ผิวหนังถูกปอกออก กล้ามเนื้อถูกดึงออกจากกระดูก ตับไตไส้ยาวๆ ลอยออกไปอยู่กลางอากาศ รับรู้ถึงหัวใจระเบิดออกมาจากกึ่งกลางร่าง ความเจ็บปวด โคตรของโคตรโคตรฆ่าเขา พยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จ เขากลายเป็นของเหลวไปชะล้างความสกปรกเกาะบนซากกระดูก จนทุกอย่างดำมืดไปหมด ยัดความเหลวเหลวเข้าไปในเม็ดดิน น้ำฝนเป็นเข็มแทงกระหน่ำความเจ็บปวดเข้าใส่ ความเจ็บปวดนี้ น้ำฝนนี้เข่นฆ่าเขา มีเพียงสีดำในความตายที่พุ่งเข้ามา แน่ใจว่าไม่หายใจ ไม่รู้หนาวรู้ร้อน พยายามรีดเค้นยกมือขึ้นมา แต่ไม่มีแขน ไม่มีมือ ให้ประสาทรับรู้ โอ้ตายแล้ว เขามีร่าง เหลืออยู่แค่ฟังเสียงกับมองเห็น เห็นภาพย้อนอดีตบนแผ่นดินเขมร นาทีทหารสู้รบ กระสุนทะลุร่างทหารเขมร เห็นระเบิดตกลงมาจากฟ้า เห็นแรงระเบิดฉีกร่าง เห็นร่างหลายสิบร่างกระเด็นขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นซากศพแต่ละร่างละลายไปเป็นน้ำ ของเหลวจมหายลงไปในดิน เหลือแต่เศษซากวิญญาณกลาดเกลื่อนไปทั่วทั้งแผ่นดิน ตรงนี้ตรงการเห็นของเขา ดินไม่ใช่ดิน แต่ดินลุกเป็นไฟ เผาเขา เผาเหล่าดวงวิญญาณนับพันตรงหน้า แต่เขาไม่เหลือความรับรู้อะไรแล้ว เห็นเพียงแค่ความสกปรกถูกแผดเผาไปจนหมดจนสิ้น แล้วก็ตูมหล่นลงไปในน้ำพร้อมกับดวงวิญญาณนับพันตรงหน้า จมหายลงไป จนทะลุก้นทะเลลงไป ปูนเลยหล่นทะลุไปอยู่กลางท้องฟ้าสีม่วง บ้าสิ้นดี ท้องฟ้าสีม่วงนี่นะ เมฆสีเหลืองพุ่งเข้ามา เมฆนี่นะ สีเหลือง เขาพล่าม พร้อมสาบานว่า สถานที่ทั้ง6แห่ง เขาไปรู้ไปเห็นมีอยู่จริง วิญญาณนับพันในสนามรบไปอยู่กับเขา แล้วเขาเหยียดหลังตรง อยากลุกขึ้นนั่ง เขาก็ทำได้ เฟนทานิลกำจัดความเจ็บปวดไปจากหลังหมดสิ้น ไมเกรนที่หัวข้างขวาไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อีกต่อไป เฟนทานิลไม่ได้รักษาอะไรเลย แต่ไปหยุดสมองไม่ให้รับรู้ความเจ็บปวด ความเสียหายในร่างกายยังคงอยู่เท่าเดิม เฟนทานิลแค่มาเคลิบเคลิ้มยื้อเวลาให้เขาเท่านั้นเอง เสียงแรกที่เขาได้ยินคือเสียงนางพยาบาล เอาไปพิมพ์เป็นเล่มขายได้เลย เขาตอบกลับไปว่า เคยมีช่วงเวลานั้นอยู่หลายปี พอในหลวงตาย คนไม่มีอารมณ์มาอ่านกัน มันก็ยึดเป็นอาชีพไม่ได้อีกแล้ว นางพยาบาลเพ่งพินิจคำพล่ามของเขา ยาวได้ตั้งสี่หน้ากระดาษ A4 ฉันต้องส่งไปทางไลน์ไปให้หมอดู เขาก็แค่โครงหัว เชิญ แล้วก็เก็บใส่ลิ้นชักเลย ผมไม่มีความอยากหยิบมันขึ้นมารับรู้ซ้ำซากหรอก จะหยิบมันขึ้นมาก็ตอนออกจากที่นี่ นางพยาบาลใช้กล้องในมือถือ ถ่ายทั้งสี่หน้า ลากโต๊ะเขียนหนังสือกลับไปมุมห้องตำแหน่งเดิม ในอาการเคลิบเคลิ้มนี้ ดูเหมือนว่าเฟนทานิลร่ายเวทจนเขาน่าจะกลับบ้านได้แล้ว ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนสหรัฐถึงใช้เป็นประจำจนเสพติด หลังบานประตูตอนหมอเปิดเข้ามา ผู้คนนับสิบรอเจอตัวเขา ทั้งพี่สาวและแฟนมากันครบ หมอโชว์หน้าจอให้เขาดู เคยเขียนแนวอีโรติกยูสแปนใช่ไหมสำนวนนี้คุ้นๆนะหนึ่งเรื่องใส่ไปตั้ง5ฉาก มากกว่าเจ้าอื่นเขา เพื่อความกระจ่างกับหมอต้องตอบกลับไปว่า มีชื่อเทพเจ้าอียิปต์เข้ามาเกี่ยวข้อง เอาเป็นว่าความฉลาด หมอหันไปมองนางพยาบาลปากเบี้ยวปากบูดให้ เป็นหมอที่พูดอย่างรู้ทันว่า เก็ตหมดทุกอย่าง แสดงว่ายอมเสียเงินเข้าไปอ่านแล้วน่ะสิ เขาเหยียดหลังตรงได้ เดินได้ เวียงขาขึ้นสูงได้ สภาพร่างกายพร้อมให้หมอตรวจแล้ว ถ้าไม่ได้เฟนทานิล ครึ่งวันผ่านไปเขาก็ยังนอนกองกับพื้น คลานกระดึบกระดึบอยู่กับพื้น เขาผ่านการผ่าตัดมาแล้ว3 ครั้ง อาการผู้คนผู้เยี่ยมใครที่ตามมา กลับไม่เหมือนครั้งนี้เลย ไหนขอนับกล้องนักข่าวหน่อยสิ โอ้ยเป็น10กล้องสถานีโทรทัศน์ก็มา เพราะนี่คดีอาญา กรณีพิพาทระหว่างประเทศ ที่กำลังทหารและจำนวนรถถังเต็มพรึบ พร้อมรบ พร้อมยิงทันที จากโรงพยาบาลถูกพาตัวไปหาอัยการประจำจังหวัด รถนักข่าวนับได้เป็นสิบแล่นกวดตามรถโรงพยาบาล ในขั้นอัยการแจ้งข้อหา เขาประกันตัว ด้วยแฟนเอาบัตร ATM ไปกดเอาเงินของเขามาประกันตัวเอง ไร้วี่แววบริษัทจ้างมาถ่ายผีทหารเขมร ตั้งแต่ผีทหารเขมรบีบคอเขาหมายให้ตาย บริษัทน่าจะทิ้งกล้องโซนี่ 6 ตัว ลงทุนไปเป็นล้านอัยการไม่เอ่ยนามบริษัทจ้างมาถ่าย คนนำทางกับเพื่อนพามาถ่ายวิดีโอ ฝืนตั้งแต่เช้าวันรุ่งขึ้น บริษัทที่จ้างจัดการให้ออกจากโรงพยาบาลทันที รีบพามาหาอัยการประจำจังหวัด ทั้งสองน่าจะตกลงกับอัยการว่า ให้คดีนี้เป็นเรื่องส่วนตัว มี3คนอยู่กลางกองซากศพทหารเขมร ฟ้องกันอยู่แค่นี้ อย่าลากเอาบริษัทว่าจ้างเข้ามาเกี่ยวข้อง ในเวลานั้นเขายังนอนโคม่า ไม่รู้ว่าอาการจะทรุดลงไปขนาดไหน การตัดสินใจของบริษัทคือ แยกตัวให้ห่างจากเขา ไม่ร่วมมีความผิดในคดีข้ามชายแดน การเสียหายไม่คาดคิดกันไปถึงขั้นว่า เขาอาจจะตาย อาจมีกรณีพิพาทระหว่างประเทศ เหตุการณ์เลวร้ายประเดประดังขนาดนี้ บริษัทไม่เอาตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้อง สติปัญญาเจ้าของบริษัทคิดได้แค่ถ่ายวิดีโออยู่ 3 ชั่วโมง ก็ได้ภาพและเสียงผีทหารเขมร ไอ้ที่เขาถูกเค้นคอจนใกล้ตายเนี่ย สติปัญญาของคนที่นั่นยังไงก็ไปไม่ถึง เขากับอัยการพูดเบาๆราวกับกระซิบ ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นการสอบสวนอย่างเป็นทางการ
บริษัทหนังจ้างเขาไม่ต้องโทรตามเพราะตัดขาดเขาเรียบร้อยแล้ว เขาไม่ได้ขึ้นศาลวันเดียวกับคนนำทางและเพื่อน เพราะตอนที่อัยการส่งคดีไปศาลเขายังนอนโคม่าอยู่ เขามาให้การวันนี้จึงเป็นอีกคดีหนึ่ง มีแค่เขาเพียงคนเดียวในการส่งฟ้องศาลนี่เป็นเทคนิคของอัยการ เขาหัวเดียวกระเทียมหลีบ บริษัทหนังจ้างเขามาถ่ายชื่ออะไรตั้งอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้ แล้วลากเข้ามาเกี่ยวได้ยังไง สารภาพซะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว มีกันอยู่แค่3คน ยังไม่ตกลงเป็นชิ้นเป็นอันกับว่าที่ลูกค้า เอาภาพและเสียงผีเขมรไปใช้ทำธุรกิจอะไร เขาฟ้องคนอื่น คนอื่นมาฟ้องเขาขึ้นศาลมาแล้วเท่าไหร่ 14 คดี ชนะคดีแล้วได้อะไร ได้แค่คำพิพากษา ไปบังคับ ไปเก็บเงินอ้ายคนที่ฟ้องเขา แล้วมันแพ้ ไปบังคับไปเอาเงินตามคำพิพากษาไม่ได้เลย เขาขอเวลานอกออกมาสูดลมหายใจนอกห้องทำงานติดแอร์ของอัยการ เขาได้แต่มองหน้าแฟนกับพี่สาว หวังพึ่งไม่ได้ทั้งคู่ มีแต่โทรศัพท์มือถือให้พึ่งพาได้ มีเพื่อนสนิทเป็นรองศาสตราจารย์ เพื่อนสนิทน้อยกว่าเป็นศาสตราจารย์ โทรศัพท์ไปถามทั้งคู่แล้วว่า ถ้ายอมสารภาพผิดตรงหน้าศาลไม่มีทนายสู้คดี โทษจำคุก โทษปรับมีอะไรบ้าง เขาออกมาจากห้องอัยการเพื่อรอคำตอบจากสองเพื่อน สองเพื่อนให้คำตอบตรงกัน ยอมความก่อนขึ้นศาล มีแต่โทรศัพท์ของแฟนเท่านั้นให้พึ่งพา มือถือของเขาโดนยึดเป็นหลักฐานในคดีตั้งแต่ทหารไปเจอตัว สายโทรศัพท์เข้ามาสองสาย สายแรกให้คำยืนยันยอมความไปซะ จบใจความไปแล้ว สายที่สองกำลังติดพันอยู่อัยการออกจากห้องแอร์มาตาม เขาก็เลยยื่นมือถือให้ศาสตราจารย์พูดกับอัยการซะเลย นี่ศาสตราจารย์นะเว้ย รัฐบาลยังไงก็ไม่ลงทุนจ้างศาสตราจารย์มาเป็นอัยการฟ้องเขา สองเพื่อนพูดตรงกันว่า เขาอยู่บนชั้น3ทั้งนักหนังสือพิมพ์ทั้งนักข่าวทีวีกองกันอยู่ที่ชั้นล่าง ขึ้นมาบนตึกอัยการไม่ได้ สายตาเห็นกล้องของสถานีโทรทัศน์8ตัว เพื่อนสองคนบอกให้เขาใช้ประโยชน์จากนักข่าวซะ ระหว่างโทรคุยกับเพื่อน เขาโบกมือให้นักข่าวกองอยู่กับพื้นเบื้องล่าง ให้แหงนกล้องขึ้นมาถ่ายหน่อย เขาถ่วงเวลาให้อัยการตามมาระเบียงตึกนี้สองเพื่อนสั่งให้ทำตอนนี้กล้องทีวี8ตัวกำลังถ่ายอัยการรับมือถือไปจากมือเขา เขากระซิบข้างหูอัยการ พี่โบกมือให้กล้องแล้วพี่จะหล่อมากเลยนะ ใครบ้างไม่อยากหล่อใส่กล้องสถานีโทรทัศน์ ไม่มีสรอกอัยการเลยต้องรับโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนเขา หวังให้ความเป็นศาสตราจารย์ใช้ได้ผลด้วยเถอะ ในความเป็นจริง เพื่อนเขาเป็นพยานนอกสำนวน ไม่มีเหตุผลใดที่อัยการจะรับโทรศัพท์ ยอมคุยกับคนที่แค่บอกผ่านโทรศัพท์ว่าเป็นศาสตราจารย์ แต่เขามีโชคตรงที่เคยเป็นนักข่าว ประสบพบเจอว่าไม่มีใครพูดความจริงต่อหน้าสื่อ ทุกคนพร้อมโกหกเป็นไฟเพื่อให้ดูดีตรงหน้าสื่อคำพูดศาสตราจารย์จะไม่มีความหมายใด ๆ เลย ถ้าอัยการไม่มีความทะเยอทะยานอยากเป็นคนดัง วาดหวังว่าจะไปเล่นการเมือง มีแค่เสียงเบาเบาของเขากระซิบข้างหูอัยการ อย่าให้มีใครได้ยิน นักหนังสือพิมพ์รอถ่ายผม ผมแนะนำกับนักข่าวว่าผมไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เพราะคดีนี้อยู่ในมืออัยการแล้วอัยการเท่านั้นที่พูดได้ไม่ใช่ผม สัมภาษณ์อัยการสิ อัยการตาโตแสดงอาการดีใจ แวบเดียวแค่วินาทีเดียว แต่ความนักข่าวในตัวบอกเขาว่าสำเร็จ ในไอเย็นของแอร์อัยการเดินผละจากเขาเข้าไปในห้องทำงานข้างใน พนักงานอัยการร่วมชั้นจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ มีกันอยู่แค่ศาลเจ้าของคดีกับอัยการตกลงกันว่า เขาขอยอมความก่อนขึ้นศาลเป็นอันว่ามีเพื่อนดีสองคนใช้การได้ ต่อไปนี้เป็นแค่พิธีกรรม รู้แล้วว่ารอลงอาญา2 ปี ปรับเงิน 60,000 บาท เจ้าหน้าที่เสมียนมาจัดการเรื่องหมายศาลเป็นที่รู้กันว่าเขาเซ็นชื่อไปหมดทุกช่องแล้ว ให้พี่สาวอยู่ตรงนี้ รอรับหมายศาลเพื่อไปขึ้นศาลให้นักข่าวได้เล่นประเด็นต่อกันไปอีกหลายวัน ว่าต้องรับโทษหนักหนาขนาดไหน นักข่าวรอมานานคงจะใกล้หมดความอดทน เกือบจะขนกล้องกลับบ้าน เวลาไม่รอท่ากันแล้ว ต้องให้อัยการพูดกับกล้องสถานีโทรทัศน์ 8 ตัว ของไทยมีแค่ 5 1 กล้องเป็นแขก 2 กล้องเป็นฝรั่งอัยการตาโตระหว่างเขาแนะนำกับกล้องว่า ในฐานะผู้ต้องหาผมไม่น่าพูดอะไร เพราะนี่เป็นคดีข้ามพรมแดน ไปก่อคดีในประเทศที่เราทำสงครามกันอยู่ ควรเป็นอัยการคดีนี้มากกว่าที่จะให้รายละเอียดที่จะตอบคำถามนักข่าวได้ อัยการไม่ได้แถลงเรื่องคดี แต่กำลังสุขล้นเหลือที่ตนเป็นข่าวดังไปเผยแพร่ถึงดินแดนฝรั่ง หน้าไปอยู่ในจอโทรทัศน์ฝั่งตรงข้ามของโลก ในจำนวนคดีฟ้องร้องขึ้นศาลอันผ่านมา ขั้นตอนขบวนการในศาลไม่เคยเร็วๆปานชะนี้ รับหมายศาลแล้วอีก 45 วันถึงไปขึ้นศาล แต่นี่วันนี้ของสัปดาห์หน้า เขาต้องไปขึ้นศาล ยืนยันว่าการตามติดของสื่อ ทั้งหนังสือพิมพ์ทางทีวีฝรั่ง เขากลายเป็นงานของหลาย ๆ ชีวิตให้รายงานข่าวว่า ความพยายามถ่ายให้ติดภาพและเสียงวิญญาณทหารเขมรในสมรภูมิ กองซากศพนับพันบนดินแดนเขมร อาจจะเป็นความผิดร้ายแรงโคตรๆโทษถึงขั้นต้องประหารชีวิต เพราะหลักฐานที่อยู่ในกล้องโซนี่เอาไปแสดงที่ศาลไหนศาลก็เชื่อว่านั่นมันกองกระดูกนับพัน ขณะที่สองพ่อลูกผู้นำเขมรทำทุกอย่างเพื่อให้คนเขมรเชื่อว่า ทหารเขมรตายแค่5ศพ แต่ในกล้องโซนี่มันไม่ใช่ กองกระดูกทหารเขมรนับพันศพอยู่ตรงนั้น
จนป่านนี้ไม่มีเสียงมาตามสายจากเพื่อนพาไปหาเคราะห์ว่า ค่าโรงพยาบาล ค่าสแกนสมองด้วย MRI ค่าเอ็กซเรย์กระดูกสันหลัง ค่าฉีดเฟนทานิลเข็มที่ 2 ที่ 3 แล้วยังมีเข็มที่ 4 และ 5 ตามมาอีก เรียกได้ว่าถ้าเขาเป็นลูกจ้างบริษัทกินเงินเดือน รายได้ทั้งปีหายไปกับโรงพยาบาล แล้วไอ้ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเงินทอง ก็กลายเป็นข่าวขึ้นมา บันทึกหลังความตายขณะที่น่าจะตายไปแล้ว 3 วัน โคม่าอยู่ 3 วัน เขากับวิญญาณทหารเขมรนับพัน ไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง ไปรับรู้อะไรมาบ้างคำพรรณนาความยาวสีหน้ากระดาษ คุณนางพยาบาลจด ไปปรากฏเป็นเสียงในรายการวิทยุ เล่าเรื่องผี ช็อกเวฟหลังเที่ยงคืน และก็มีสื่ออื่นเอาไปถ่ายทอดต่อทำซ้ำกันครั้งแล้วครั้งเล่า เขาเห็นตัวเองตกเป็นข่าวใน YouTube งงว่ามันเยอะมากเกินไปหรือเปล่า นี่คือประเทศไทยมีเงินไปกองอยู่ในธุรกิจสายมูเยอะมาก อัยการสั่งไว้ว่า ข้อตกลงของเราจะมีผลก็ต่อเมื่อ เขาเก็บตัวไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้น รอแค่ศาลพิพากษาแล้ว จ่ายค่าปรับแล้ว เขาจึงจะเป็นอิสระจากข้อตกลง ไม่มีแฟนเขาอยู่ในพันธสัญญานี้ เขาจึงได้เห็นสันดานหิวเงินของแฟนกันอีกครั้ง หลังจากชีวิตหลังความตายไปเป็นเสียงในวิทยุเล่าเรื่องผี ช็อกเวฟ แค่คืนเดียว ไม่ใช่ปากเขาพูด แต่เป็นปากเธอพูดใส่กล้องนักข่าว ที่ถาโถมเข้ามา เขาไปมีชีวิตหลังความตาย3 วัน เขาไปอยู่กับวิญญาณทหารเขมรนับพัน สภาพร่างกายตอนนี้ชีวิตใกล้จะจบแล้ว ในห้องพิจารณาคดีศาล3ท่านพยายามแกะภาษาหมอในใบแพทย์ของเขาให้ออก เฟนทานิลไม่ได้รักษา แค่ให้ความเคลิ้มเคลิ้มกับเขา กระชากมาไกลจากความเจ็บปวด เป็นที่แน่นอนว่าร่างกายนี้คงอยู่ได้อีกไม่นาน ไม่มีประโยชน์ที่จะส่งเขาเข้าคุก แล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็บอกว่า อาการหนักเกินกว่าจะรักษา องค์คณะศาลมีแค่3ท่านปรึกษากัน ข้อตกลงยอมความก่อนขึ้นศาลใกล้ว่าไม่มีประโยชน์ ขณะที่ศาลใช้ความคิด เขาแหงนหน้ามองไฟเพดานห้องพิจารณาคดี แต่เขาเห็นเป็นอีกอย่าง เห็นหลอดไฟล่อยุง แล้วก็เห็นอีกภาพว่าเขาทำหลอดไฟล่อวิญญาณขึ้นมาใหญ่มาก ในความพยายามถ่ายวิดีโอให้ติดผี เขาทำให้หน้าจอกล้องโซนี่สว่างโร่ล้อมรอบตัวเองตั้ง6จอ วิญญาณมีน้ำหนัก 21 กรัม เมื่อร่างบรรจุพลังงาน 21 กรัมตายไป 21 กรัมนี้ก็ต้องหาภาชนะบรรจุอันใหม่ เขาเอาหน้าจอกล้องโซนี่ 6 จอ ไปสว่างตรงกองซากศพนับพัน วิญญาณ 21 กรัมก็เลยพุ่งเข้าใส่ความสว่างรูปทรงกลม เหมือนกับแมลงบินเข้าใส่หลอดไฟ ล่อแมลง จิตเขาอยู่กับวิญญาณนับพันนั่นตั้ง3วัน ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่วิญญาณเขากับวิญญาณนับพันจะแยกจากกัน ใช่ร่างเขาแค่ร่างเดียว แต่วิญญาณนับพันพยายามยัดเข้ามาร่างเนื้อนี้ ก็เลยเจ็บปวดแสนสาหัสใกล้ตาย ตามขอตกลงยอมความก่อนขึ้นศาลไม่ต้องมีทนายมาวุ่นวายในเวลานี้ ต่อหน้าอัยการและศาลทั้งสามเขายื่นสารภาพผิดในคอกพยาน พูดช้า ช้า ให้ง่ายแก่บันทึกถ้อยคำเป็นหลักฐานที่ศาลต้องอ่านให้เขาฟังอีกครั้งว่า ทั้งหมดนี่ตรงตามเป็นจริงใช่ไหม และเขาเซ็นชื่อรับรองอีกครั้ง เขาสารภาพมีอะไรเกิดขึ้นตามลำดับเวลาใช้คำพูดจำนวนน้อยคำที่สุด เพราะไม่มีการซักค้านจนกระทั่งศาลอาวุโสสุดถามว่า มีพยานรู้เห็นการกระทำของจำเลยหรือไม่ นี่คือยอมความก่อนขึ้นศาลคำตอบของเขาต้องเป็นไม่อยู่แล้ว จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย เขาจะต้องไม่มีพยานรู้เห็น แต่เป็นความสงสัย ความเจ็บปวดกำลังฆ่าร่างนี้ ตอบศาลไปว่า ผมมีพยานรู้เห็นจำนวนมากเลยครับ ในข้อพยานก่อนกล่าวคำรับสารภาพ เขาระบุชื่อตัวเองในการให้คำสาตสาบานว่า จะพูดแต่ความจริงเท่านั้น ความจริงมีผลกับวิญญาณทหารเขมรที่พาออกมาจากสมรภูมิ จากกองซากศพ วิญญาณนับพันปรากฏต่อสามผู้พิพากษา ผู้ต้องการความจริงจากเขา ท่านทั้งสามเจอกับการบีบคอที่เขาให้การไป ร่างท่านทั้งสามลอยขึ้นด้วยแรงเค้นที่คอ ยกร่าง หนังหน้าถูกถลกออก ผิวหนังปอกออกจากร่าง กล้ามเนื้อดึงออกจากกระดูก ตับไตไส้ยาวยาวลอยกลางอากาศ และหัวใจก็ระเบิดตูมออกมาจากกึ่งกลางร่าง